สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็มาไลฟ์สดเกี่ยวกับการ กฎหมายของประเทศไทยค่ะ เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ
อ่ะตอนนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับความรู้สำหรับการแต่งงานมีหลายๆท่านที่จ้างเราในประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีที่ต้องการให้คุณชายสวิตเซอร์แลนด์เดินเรื่องแต่งงานให้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็จะ
ค่ะ
อธิบายให้ฟังว่าข้อกฎหมายนะครับสำหรับคนไทยนะครับผมสำหรับคนไทยที่ต้องการแต่งงาน เนาะ
ค่ะ
แบบจริงๆจัง
อืม
ว่ารักกันจริงเราช่วยแต่ถ้ามาแต่งงานแบบเลอะเทอะว่ารับจ้างแต่งงานหรือว่าเอาไปทำ เกี่ยวกับทำร้านอาหารร้านนวดอันนี้ควรระวังนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะให้ความรู้คนไทย
ค่ะ
ถ้าคุณมาแบบถูกต้องนะครับผม
อืม
มาแบบถูกต้องตามกฎหมายรักรักกันจริงทางทีมงานคุณชัยเซนช่วยเต็มที่แต่ถ้าคุณมาแบบ แบบว่าต้องการแต่งงานรับจ้างแต่งงานหรือว่าต้องการเอาบุคคลไทยไปทำงานที่นั่น
อ่า ค่ะ
ขอฟังข้อนี้ก่อนอ่ามีข้ออะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นของประเทศไทยนะคะประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหกเจ็ดนะคะผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการสมรสต่อเจ้าหน้าที่มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
อ่ะครับผม
ค่ะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นกฎหมายของประเทศไทยที่รวมมา
ครับผม
ค่ะแค่นี้ค่ะ
ฮะแล้วต่างประเทศเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ของ ค่ะของต่างประเทศเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะจะ
ครับ
ระบุว่าการสมรสหลอกลวงถือเป็นความผิดอาญาผู้กระทำผิดถูกจำคุกปรับหรือเพิกถอนสิทธิพำนักและห้ามเดินทางเข้าประเทศ
อ่ะอันนี้ก็เป็นกฎหมายอย่างหนึ่งถ้า
อ่ะ ค่ะ
เอฟ ซี มาแบบเต็มใจแล้วแต่งงานด้วยกันรักใคร่กัน
ค่ะ
เราช่วยไหม
ช่วยเต็มที่ค่ะ
เต็มที่แต่ถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี มาแบบว่าต้องการแบบหลอกลวง
ค่ะ
หรือว่าต้องการให้เอามาทำงานเฉยๆ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่ช่วย
อืม
นะครับผม
มันผิดกฎหมาย
มันผิดกฎหมายเราจะไม่ทำผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้ทราบว่าอะไรเป็นไงบ้างนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าร่วมกล้องด้วยนะครับผมมา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเข้าหมุนกล้องมานะครับผมได้ไหม ได้ไหมสวัสดีครับเห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ
เห็นเห็นนะคะรอบ
ได้ไหม โอเคสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับผมอ่ะตากล้องตั้งกล้องให้ชัดนะ <coughs> โอเคละ
ได้แล้วค่ะ
โอเคนะครับผม ก็เราดูกล้องด้วยครับเนาะ ในช่องนี้เราสามารถช่วยเหลือคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ได้ช่วยเหลือคนที่จะแต่งงานแบบถาวรไปอยู่กินที่นั่นแต่ทางนั้นทางนี้อ่า อ่า
ค่ะ
ทางนั้นทางนี้ก็คือเราต้องรู้ด้วยว่าถ้าคุณไปแล้วแบบถูกต้องตามกฎหมายคุณรักใคร่คือจริง
อืม
ทางทีมงานคนใช้สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ก็จะช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณไปแล้วไม่รัก